โอเคครับอ่ะพันธะเคมีนะลูก ตอนนี้นะจะเป็นการทวนวัฏจักรบรอนฮาเบอร์ อ่ะเขียนก่อน วัฏจักรบรอนฮาเบอร์หนูต้องจำนี้นะ วัฏจักร จาก บรอน ฮาเบอร์ ซึ่งวัฏจักรบรอนฮาเบอร์เนี่ย จำ keyword สั้นๆคือวัฏจักร การเกิดสารไอออนิก การเกิดสาร ไอออนิก ซึ่งการเกิดสารไอออนิกหรือสารประกอบไอออนิกจะต้องประกอบด้วย2อันก็คือ ธาตุที่เป็นโลหะ ธาตุที่เป็นโลหะ กับธาตุที่เป็นอะโลหะ ธาตุที่เป็นโลหะ เช่น เอาให้นิยามก่อนธาตุที่เป็นโลหะจะต้องเป็นธาตุที่ ให้อิเล็กตรอน ธาตุที่เป็นอโลหะคือธาตุที่ รับอิเล็กตรอน ธาตุที่ให้อิเล็กตรอนก็คือ เป็นธาตุหมู่ที่1หมู่ที่2บางตัวนะ บอกข้อยกเว้นดีกว่า ยกเว้น หมู่2ยกเว้น B E หมู่3ยกเว้น B แล้วก็บวกด้วยยกเว้น อโลหะกึ่งโลหะ หมู่4ก็ไม่รวมนะครับแล้วก็บวกอีกตัวหนึ่งหมู่1หมู่2หมู่3แล้วก็มี transition ด้วย tran หรือ tan ก็ได้นะ transition นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็น โลหะแน่นอนนะครับเขาจะเรียกว่าโลหะ transition เนาะ ไปเจออโลหะอโลหะก็คือตัวที่รับอิเล็กตรอนก็ตายตัวก็อยู่ได้ที่หมู่5นะครับหมู่5ที่ไม่ใช่กึ่งโลหะ หมู่6ที่ไม่ใช่กึ่งโลหะแล้วก็หมู่7นะ โอเคหมู่7เนี่ยจะทุกตัว นะครับหมู่7จะทุกตัว ทีนี้มาดูต่อซึ่งโลหะนะลูกมันจะมีสถานะเป็นของแข็ง แล้วก็มีตัวหนึ่งที่เป็นของเหลว นะครับตัวหนึ่งที่เป็นของเหลวอันนี้คือบอกเป็นความรู้นะของเหลวหรือตัว L มันคือปรอทปรอทเป็นโลหะครับแต่มีสถานะเป็นของเหลว นะครับแต่โลหะส่วนใหญ่ 99% จะเป็นของแข็งทั้งหมดนะ ทีนี้ของอโลหะนะลูกส่วนใหญ่ครับจะมีสถานะเป็นแก๊ส ก็จะมีส่วนใหญ่นะประมาณสัก 90% อ่ะ มีสถานะเป็นแก๊สแต่ก็จะมีของเหลวอยู่บ้างนะครับของเหลวอยู่บ้างที่มันชอบออกข้อสอบก็คือ Br Br นะครับ Br ห้อย2แบบนี้นะฮะ Br เนี่ยจะมีสถานะเป็นของเหลว นะครับทีนี้อันนี้คือบอกไว้ ทีนี้การเกิดสารประกอบไอออนิกมาดูกลไกการเกิดสารประกอบไอออนิกนะ หนู จะต้องทำสถานะ ให้กลายเป็นแก๊สก่อนอันดับแรก เช่นถ้าหนูเริ่มต้นด้วยของแข็งหนูต้องทำของแข็งให้กลายเป็นแก๊สก่อน นี่คือ pattern ของโลหะ ทำของแข็งให้กลายเป็นแก๊ส ทำแก๊สให้กลายเป็นแก๊สที่มีประจุ บวก จะบวกอะไรก็ได้บวก1บวก2บวก3บวก3บวก2บวก3บวก1หมายความว่าเสียอิเล็กตรอนไป1บวก2เสียอิเล็กตรอนไป2บวก3เสียอิเล็กตรอนไป3ในลักษณะประมาณนี้ นะครับซึ่งขั้นตอนแรกขั้นตอนที่ตายตัวคือเขาเรียกว่าการระเหิด การระเหิดจะเป็นการดูดพลังงาน ตัวต่อมานะครับจากแก๊สธรรมดากลายเป็นแก๊สที่มีประจุเขาจะเรียกว่าพลังงาน ionization นะครับถ้าเอาออกตัวเดียวก็จะมีแค่ IE 1ถ้าเอาออก2ตัวก็เป็น IE 1 IE 2 IE 2ถ้า3ตัวก็ IE 1 IE 2 IE 3ในลักษณะประมาณนี้ซึ่งของแข็งจะเป็นการดูด นะครับของแข็งจะเป็นการดูดทั้ง2เลย จำให้ดีนะไปดูครับ นะถ้าตัวนี้เป็นโลหะเนาะโลหะ ไปดูครับอโลหะลูกอโลหะนะครับถ้าเริ่มต้นด้วยแก๊ส เอาไล่สิ่งที่เริ่มต้นด้วยแก๊สก่อนนะถ้าเริ่มต้นด้วยแก๊สครับทำให้เป็นแก๊ส ปกติอโลหะเนี่ยเวลามันเป็นแก๊สมันจะห้อยด้วยเลข2เสมอ คือจะเป็นแก๊สห้อย2ลูกขั้นตอนแรกคือทำให้มันเหลือแก๊สแค่ตัวเดียว เขาจะเรียกขั้นตอนนี้ว่าสลายพันธะ สลายพันธะ ทีนี้ขั้นตอนการสลายพันธะเช่น ถ้าหนูมี2เขาต้องการ1หนูก็ต้องหาร2หาร2แต่ถ้าหนูมี2เขาต้องการ2หนูไม่ต้องหารอะไรเลยในพลังงานของสลายพันธะ แต่ถ้าหนูมี2เขาต้องการ3เขาต้องการ3ตัว หนูจะต้องคูณ 1.5 เข้าไปมันค่อยได้เป็น3ตัว พอเก็ตไหม อ่ะทีนี้ขั้นตอนแรกคือการสลายพันธะการสลายพันธะเนี่ยจะเป็นการดูดพลังงาน เมื่อสลายพันธะปุ๊บก็จะทำให้กลายเป็นแก๊สที่มีสภาวะติดลบ ซึ่งการติดลบก็จะมีเป็นลบ1ลบ1คือต้องการ1ตัว พูดผิด ความต้องการเนี่ยต้องไปดูที่ไอออนบวกลูกถ้าไอออนบวก1คือให้อิเล็กตรอน1ตัว ให้1ตัว แสดงว่าตัวรับเนี่ยมันก็ต้อง รับอิเล็กตรอน1ตัว อันนี้คือรับ1ตัว รับ1ตัวรับ2ตัวรับ3ตัวแบบนี้ในลักษณะประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวจะอธิบายการเข้าคู่ให้ ซึ่งอธิบายการเข้าคู่หน่อยนะ การเข้าคู่ เด็กๆจะต้องจำประจุให้ได้ จำประจุไหนให้ได้ประจุในอะตอมและตารางธาตุ ที่มันจะบอกไว้ว่าหมู่1บวก1หมู่2บวก2อะไรเงี้ย20ตัวแรกจำไม่ได้เช่น Na บวก1เจอกับ Cl ลบ1 2ตัวนี้เข้ากันได้ทันทีในอัตราส่วน1ต่อ1ดังนั้นการใช้ อิเล็กตรอนหรือการใช้พลังงานเนี่ยเราจะต้องใช้เป็นเส้นนี้เพราะเขาต้องการแค่ตัวเดียว เพราะแก๊สตัวนี้มันห้อย2ดังนั้นพลังงานพันธะจะต้องหาร2แต่ถ้าไปเจอตัวนี้ Mg 2บวกบวก Cl ลบ เราจะต้องใช้ Cl 2ตัว ถ้าใช้ Cl 2ตัวมันก็จะเหมือนประมาณนี้ปกติห้อย2เราต้องการ2ตัวตรงนี้ไม่มีการหารใดๆทั้งสิ้นเอาพลังงานไปตรงๆเอาพลังงานไปตรงๆแต่ถ้าเป็นตัวนี้ ถ้าเป็น Al ถูกจัดให้เป็นกึ่งโลหะปะ ถ้าจำไม่ผิด หรือถ้ามันไม่โดนจัดแล้วกัน Al อลูมิเนียมบวก3บวก เขาต้องการแบบนี้เราจะต้องเอาตัวนี้มา3ตัวเพื่อให้กลายเป็นลบ3มันถึงจะเข้ากันได้ปกติหนูมี2แต่หนูต้องการ3หนูต้องคูณพลังงาน 1.5 เข้าไป โดยเทียบอัตราส่วนตัวนี้ให้ดีเลขด้านหน้านะครับเอาเลขด้านหน้าอันนี้เป็นเลข1นะครับซึ่งการคูณในขั้นสลายพันธะหนูจะต้องวิเคราะห์ตัวนี้ออกมาให้ได้ก่อนนะครับ ซึ่งการวิเคราะห์ตัวนี้ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยสอนกัน เพราะมันจะสับสน โอเคกลับมาดูที่ขั้นนี้ของเราฮะขั้น จาก G ธรรมดากลายเป็น G ลบ ลบ1ลบ2ลบ3ตัวนี้เขาจะเรียกว่าพลังงาน EA หรือสัมภคภาพอิเล็กตรอนจะเป็นการคายพลังงานออกมานะครับเริ่มคายแล้วนะดูดจะมี3นะดูดจะมี3คายมี2และทีนี้คายอีกขั้นหนึ่งก็คือเอาแก๊สที่มีประจุบวก มาเจอกับแก๊สที่มีประจุลบสามารถเข้าคู่กันได้โดยประจุมันจะต้องหักล้างกันเหมือนตัวด้านล่าง หักล้างกันกลายเป็น0พอดีเช่นบวก1เจอลบ1บวก2ต้องเอาลบ1มา2ตัว บวก3จะต้องเอาลบ1มา3ตัวเพื่อให้หักล้างกันพอดีตัวนี้ครับการเข้ากันประจุจะต้องหักล้างกัน ประจุต้อง หักล้างกันพอดี มันถึงจะเข้าคู่กันได้ครับซึ่งขั้นนี้เขาจะเรียกว่า มันจะกลายเป็น NaCl ขั้นนี้เขาจะเรียกว่า พลังงานแลคทิสหรือโครงผลึก Lattice หรือโครงผลึกนะ ซึ่งขั้นนี้ครับจะเป็นการคายพลังงาน เด็กๆจะสังเกตว่าเราจะมีการดูดอยู่ 3 ขั้น และการคาย อยู่ 2 ขั้นนะครับ ดูด 3 คาย 2 ในลักษณะเป็น pattern นี้ตายตัว นะครับ ถ้าตอนที่แล้วหนูมีข้อสงสัยและหนูดูตอนนี้ หนูกลับไปทำความเข้าใจในตอนที่แล้วหรือตอนก่อนๆอีกรอบหนึ่ง ว่าครูอธิบายให้ ในเรื่องนี้ แล้วหนูมีอะไรสงสัยไหม ถ้ามีสงสัยหนูพิมพ์มาถามได้เลย แต่ถ้าไม่สงสัย รอไปดูในตอนต่อไป ซึ่งตอนต่อไปนะครับ เราจะเรียนในเรื่องสมการไอออนิกสุทธิ ซึ่งสมการไอออนิกสุทธิครูจะสอนเรื่องการละลายของน้ำการละลายน้ำแล้วก็ข้อมูลการละลายน้ำของสารประกอบไอออนิกนะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่แค่หน้ากว่าๆแต่หนูจะต้องจำให้ได้ 100% ด้วย นะครับเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวไว้เจอกันตอนต่อไป บ๊ายบาย